สวัสดีครับได้เวลาการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์กับผมittipat ปิละโรจน์ทาง YouTube ittipat LiveTV นะครับวันนี้ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับขออนุญาตมากันแบบสบายๆแล้วก็ขออนุญาตใส่เสื้อยืดนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ถูกกักตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเนื่องจากว่าไปทำข่าวที่สมุทรสาครนะครับก็เลยต้องรับผิดชอบต่อสังคมนะครับแต่แน่นอนครับยังคงรายงานข่าวสารสภาพอากาศได้อยู่นะครับโดยเฉพาะในช่วงเช้าวันนี้อุณหภูมิบริเวณภาคเหนือภาคอีสานยังคงเผชิญกับอากาศหนาวอากาศหนาวจัดอยู่ยอดดอยยังคงเกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งหรือว่าเหมยขาบนะครับที่ยอดดอยอินทนนท์นั้นอุณหภูมิต่ำสุดหนึ่งองศาเซลเซียสแล้วก็มีเหมยขาบเกิดขึ้นส่วนในพื้นที่ทางด้านภาคอีสานนะครับอย่างเช่นภูกระดึงจังหวัดเลยเช้าวันนี้อุณหภูมิ ห้าจุดห้า องศาเซลเซียสแล้วก็เกิดปรากฏการณ์แม่คะนิ้งเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าสิ่งที่จะต้องเฝ้าระวังภาคเหนือหนาวภาคใต้จะเผชิญกับฝนตกหนักนะครับสืบเนื่องจากมรสุมทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือและอีกหนึ่งปัจจัยนั่นก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเคลื่อนผ่านบริเวณของพื้นที่ภาคใต้ในช่วงของ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ธันวาคมนี้นะครับเพราะฉะนั้นไปดูความเคลื่อนไหวสภาพอากาศในพื้นที่ภาคเหนือกันก่อนนะครับเริ่มกันที่ยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับเช้าวันนี้เกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งหรือว่าเหมยขาบนะครับอุณหภูมิบนยอดดอยนั้นต่ำสุดอยู่ที่หนึ่งองศาเซลเซียสสูงขึ้นกว่าเมื่อวานนี้นะครับที่อุณหภูมินั้นอยู่ที่ศูนย์องศาเซลเซียสส่วนพื้นราบจังหวัดเชียงใหม่อุณหภูมิต่ำสุดสิบสามองศาเซลเซียสเชียงรายเก้าองศาเซลเซียสนะครับเช่นเดียวกับลำปางเก้าองศาเซลเซียสข้ามกันไปที่ภาคอีสานที่ภูกระดึงจังหวัดเลยครับอุณหภูมิเช้าวันนี้ ห้าจุดห้า องศาเซลเซียสแล้วก็เกิดปรากฏการณ์แม่คะนิ้งน้ำค้างแข็งอย่างที่ได้เห็นภาพความสวยงามเนี่ยนะครับนี่ก็เป็นสีสันนะครับและบรรยากาศในช่วงของลมหนาวที่แผ่ลงมาปกคลุมครับแต่ว่าหลังจากนี้กรมอุตุนิยมวิทยาระบุนะครับว่า ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด ธันวาคมครับความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยจะอ่อนกำลังลงนะครับทำให้อุณหภูมิจะสูงขึ้น สองถึงสี่ องศาเซลเซียสกับมีหมอกในตอนเช้านะครับแต่ก็ยังคงมีอากาศเย็นอากาศหนาวในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานครับ ขณะที่เรื่องของฝนนั้นยังคงต้องจับตาสำหรับในพื้นที่ทางด้านภาคใต้ล่าสุดนั้นมีการอัปเดตความเปลี่ยนแปลงเส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับที่จะเคลื่อนผ่านบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับสืบเนื่องจากสองปัจจัยนั่นก็คือมรสุมทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังปานกลางและอีกหนึ่งปัจจัยก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับที่จะปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและพื้นที่ของภาคใต้ครับก็ทำให้เกิดฝนตกหนักในภาคใต้ล่าสุดนั้นกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนฉบับที่สองแล้วนะครับพร้อมกับเตือนพื้นที่เสี่ยงครับตั้งแต่ช่วงของ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ให้เฝ้าระวังฝนตกหนักนะครับ เริ่มกันที่ผลกระทบที่จะได้รับผลกระทบวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับก็จะมีพื้นที่ฝนตกหนักและฝนตกหนักมากนะครับฝนตกหนักมากจะอยู่ที่ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชครับส่วนฝนตกหนักจะอยู่ที่พื้นที่พัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสระนองพังงาส่วนในช่วงวันที่ สิบห้า ก็จะมีพื้นที่ฝนตกหนักชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาระนองและจังหวัดพังงานะครับพื้นที่เสี่ยงเหล่านี้ก็ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะคลื่นลมนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในฝั่งอ่าวไทยเนี่ยจะสูงมากนะครับสามเมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับพื้นที่เสี่ยงเหล่านี้เป็นพื้นที่ที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศเตือนนะครับแต่หากดูจากแบบจำลองสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ร่วมกับ Windy ก็ได้คาดการณ์นะครับเส้นทางมีความเปลี่ยนแปลงไปนะครับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นก็ตั้งแต่ช่วงบ่ายของ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ทางด้านนครศรีธรรมราชพื้นที่เกาะพะงันเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีพื้นที่ของอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเพราะว่าสีชมพูเข้มๆนั้นก็จะขึ้นไปปกคลุมบริเวณของพื้นที่ภาคใต้นะครับจังหวัดที่กล่าวไปเตรียมความพร้อมและระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำนี้ก็จะเคลื่อนลงสู่พื้นที่ทางด้านทะเลอันดามันผ่านทางจังหวัดระนองที่เกาะสองนะครับก็จะลงสู่พื้นที่ของทะเลอันดามันครับนี่เป็นพื้นที่เสี่ยงที่เรานำมาเตือนกันในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์นะครับ และปิดท้ายกันที่การตรวจสอบสภาพอากาศใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าเริ่มต้นกันที่ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้านะครับอุณหภูมิพื้นราบต่ำสุด สิบ องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอุณหภูมิต่ำสุด สามถึงสิบ องศาเซลเซียสมีโอกาสเกิดน้ำค้างแข็งได้อยู่นะครับส่วนพื้นที่ภาคอีสานมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบสอง องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอุณหภูมิต่ำสุด หก องศาเซลเซียสภาคกลางอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบหก องศาเซลเซียสภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบหก องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆบางส่วนมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่สงขลาปัตตานียะลานราธิวาสมีฝนนะครับภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆบางส่วนฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบ ของพื้นที่ตรังสตูลเฝ้าระวังเป็นพิเศษทะเลมีคลื่นสูง สอง เมตรปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดในกรุงเทพมหานคร ยี่สิบ องศาเซลเซียสครับและทั้งหมดเป็นดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ครับคุณผู้ชมที่จะสอบถามสภาพอากาศปักหมุดได้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ครับผมวิติพัฒน์ครับก็จะนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามครับวันนี้หมดเวลาแล้วขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะครับลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ